เคยเห็นเด็กหญิงคนหนึ่ง ยืนขอเพียงเศษข้าวเล็กน้อยหรือไม่ แต่ไม่กี่นาทีต่อมา สิ่งที่เกิดขึ้นกลับทำให้เจ้าของร้านถึงกับร่ำไห้ พร้อมความจริงสุดสะเทือนใจที่ไม่มีใครคาดคิด เรื่องราวนี้เต็มไปด้วยความลับ คำโกหกที่ถูกปิดบัง และความรักที่แท้จริงเหนือกว่าสายเลือด อย่ากดข้าม เพราะตอนจบจะทำให้คุณต้องอึ้งจนพูดไม่ออก และถ้าคุณชอบเรื่องราวเข้มข้นแบบนี้ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกตอนใหม่ที่เราจะเล่าให้คุณฟัง เด็กหญิงตัวเล็กในชุดเก่าโทรม ยืนอยู่หน้าร้านข้าวแกงข้างถนน แสงแดดยามบ่ายแผดเผาผิวบางของเธอ เหงื่อเม็ดเล็กไหลผ่านข้างแก้ม เสียงท้องร้องประสานกับเสียงรถยนต์ที่วิ่งผ่านไปมา เธอหายใจเบามือเล็กกำแน่น สายตาจ้องไปยังหม้อแกงที่ควันลอยอวน กลิ่นหอมร้อนแรงชวนให้หัวใจสั่นไหว เด็กหญิงก้าวเข้าไปใกล้ เสียงเท้าสัมผัสกับพื้นซีเมนต์ร้อนระอุ เธอเอ่ยด้วยเสียงสั่น ขอเศษข้าวหน่อยได้ไหมคะ คนในร้านหันมามอง ดวงตาทุกคู่เต็มไปด้วยความประหลาดใจ เจ้าของร้านชายวัยกลางคนชะงัก ช้อนในมือเขาหยุดกลางอากาศ ความเงียบปกคลุมรอบโต๊ะ เสียงนาฬิกาแขวนหลังร้านดังติ๊กตอก ราวกับเวลาถูกดึงให้ช้าลง เด็กหญิงก้มหน้าต่ำ มือบางสั่นเล็กน้อย ริมฝีปากกัดแน่นเพื่อกลั้นความหิว เจ้าของร้านค่อยๆเดินออกมา ก้าวเท้าหนักช้า หัวใจเขาเต้นแรงกว่าปกติ เมื่อเขาเห็นชัด สายตาสะดุดกับรอยช้ำตามแขนขา ผิวที่ซีดเซียวจนเห็นเส้นเลือด เด็กหญิงยังคงยืนนิ่ง ดวงตากลมโตมีประกายเศร้า เหมือนสะท้อนความทุกข์ที่แบกไว้เกินวัย ชายเจ้าของร้านเผลอกัดริมฝีปาก ความรู้สึกบางอย่างตีขึ้นจนหายใจติดขัด ภาพในอดีตของลูกสาวตัวน้อยฉายชัดในหัว เสียงหัวใจเต้นดังในอก มือที่เคยมั่นคงเริ่มสั่นระริก น้ำตาร้อนเอ่อคลอจนพร่ามัวสายตา เขาพึมพำเบา หนู เสียงขาดหายกลางลำคอ ขณะความจริงบางอย่างกำลังถาโถมเข้ามา ชายเจ้าของร้านยืนนิ่ง เขาจ้องมองเด็กหญิงตรงหน้า หัวใจเต้นแรงราวจะทะลุอก เด็กหญิงค่อยๆเงยหน้า แววตาเปียกชื้นสั่นไหว ริมฝีปากเผยอเหมือนจะพูด เสียงรอบข้างเงียบสงัด แม้แต่เสียงรถบนถนนดูเหมือนหายไป มีเพียงเสียงลมหายใจเบาๆของทั้งคู่ เด็กหญิงกระซิบเบา คุณลุง แม่บอกว่าร้านนี้ใจดี คำพูดนั้นแทรกเข้าหัวใจเจ้าของร้าน เขาก้าวเข้ามาใกล้ สายตาจับจ้องที่ใบหน้าซีดเซียว มือของเขาสั่นยิ่งกว่าเดิม แม่หนูอยู่ที่ไหน เขาถาม เด็กหญิงก้มหน้าอีกครั้ง หยาดน้ำตาไหลอาบแก้ม แม่ป่วยอยู่ข้างทางหลังตลาด เสียงสั่นสะท้านจนแทบขาดใจ หนูอยากเอาเศษข้าวไปให้แม่กิน เจ้าของร้านสะอื้นเบา ภาพตรงหน้าแทงลึกถึงขั้วหัวใจ เขาไม่ลังเลคว้าจานใส่ข้าวเต็มพูน เด็กหญิงรีบยกมือไหว้ ท่าทางสั่นเทาเหมือนกลัวจะถูกปฏิเสธ ชายเจ้าของร้านจับไหล่เล็กเบาๆ ไม่ต้องกลัวเขากล่าว เสียงพร่าเหมือนจะร้องไห้ออกมา ลุงจะไปกับหนู เด็กหญิงชะงัก แววตาตื่นตกใจ แต่ก็มีแสงแห่งความหวังวาบขึ้น เธอพยักหน้าช้าๆ กอดจานข้าวแนบอก แล้วพาเขาเดินไปตามทางแคบด้านข้างตลาด กลิ่นขยะโชยมา เสียงแมลงวันบินวนรอบกองเศษอาหาร พื้นเปียกชื้นลื่นและสกปรก เด็กหญิงเดินนำอย่างคุ้นเคย เจ้าของร้านรู้สึกหน่วงในอก ขาทั้งสองก้าวช้าลงเพราะความสลดใจ จนในที่สุด เธอหยุดตรงมุมมืดใต้เพิงสังกะสี ร่างผู้หญิงนอนซมอยู่บนเสื่อขาดวิ่น ดวงตาปิดสนิท ลมหายใจแผ่วเบา ร่างกายผอมจนเห็นกระดูก เด็กหญิงวางจานข้าวข้างๆ เธอเขย่าร่างเบาๆ แม่ลุกมากินข้าวนะ ผู้หญิงค่อยๆลืมตา สายตาพร่ามัวจับจ้องไปยังลูกสาว ริมฝีปากแตกแห้งขยับช้าๆ ลูกไปขอเขามาหรือ น้ำเสียงแผ่วจนแทบไม่ได้ยิน เด็กหญิงพยักหน้าพร้อมน้ำตา เจ้าของร้านยืนนิ่ง หัวใจเหมือนถูกกดทับ เขาไม่คิดว่าจะได้เห็นภาพเช่นนี้ ทันใดนั้น ผู้หญิงคนนั้นจ้องมองมาที่เขา ดวงตาเต็มไปด้วยความตกใจ คุณใช่คุณจริงๆหรือ เสียงแหบแห้งแผ่วลอดออกมา ชายเจ้าของร้านสะดุ้ง เขาขมวดคิ้ว พยายามเพ่งมองใบหน้าที่ซีดเซียว หัวใจเต้นถี่อย่างประหลาด ผู้หญิงพยายามยันกายลุกขึ้น แม้ร่างกายอ่อนแรงแทบขาดใจ แต่สายตายังไม่ละไปจากเขา คุณจำฉันไม่ได้หรือเธอกล่าว เสียงสั่นสะท้านด้วยความเจ็บปวด ฉันคือคนที่เคยอยู่ข้างคุณ เจ้าของร้านหายใจติดขัด ความทรงจำเก่าผุดขึ้นในหัว ภาพผู้หญิงคนหนึ่งยิ้มข้างกายเขาเมื่อหลายปีก่อน ดวงตาเขาเบิกกว้าง มือสั่นเทา ไม่มันเป็นไปไม่ได้ ผู้หญิงน้ำตาไหล เธอจับมือลูกสาวแน่น นี่คือลูกของคุณ โลกทั้งใบหยุดหมุน เสียงรอบตัวหายไปหมด มีเพียงเสียงหัวใจของเขาดังก้อง เจ้าของร้านทรุดลงคุกเข่า น้ำตาไหลอาบแก้ม มือกุมศีรษะราวกับไม่อยากเชื่อ เด็กหญิงมองสลับระหว่างแม่กับชายตรงหน้า ความสับสนเต็มดวงตา เธอไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น ผู้หญิงพูดต่อ วันที่คุณจากไปฉันไม่เคยบอกคุณว่า เสียงเธอสั่นและขาดเป็นช่วงๆ ฉันท้องแล้ว เจ้าของร้านแทบล้มทั้งยืน ความจริงกระแทกหัวใจอย่างแรง เขามองเด็กหญิงตรงหน้าอีกครั้ง ใบหน้าเล็กๆคล้ายกับภาพวัยเด็กของเขาเอง แววตากลมโตเหมือนใครบางคนในอดีต ทุกอย่างเริ่มต่อกันเป็นภาพเดียว หนูคือเลือดเนื้อของฉัน เสียงเขาสั่นพร่า เด็กหญิงยืนนิ่งไม่ขยับ น้ำตาไหลพรากบนแก้มเธอ หัวใจเธอเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ มือเล็กสั่นจนแทบปล่อยจานข้าวหล่น พ่อเหรอ เสียงเบาเหมือนกระซิบ แต่เต็มไปด้วยความหวังที่ถูกกดทับมานาน เจ้าของร้านสะอื้นเสียงดัง เขาคว้าเด็กหญิงมากอดแน่น ราวกับกลัวว่าจะหายไปอีกครั้ง เด็กหญิงตัวสั่น น้ำตาเปียกอกเสื้อของชายคนนั้น หัวใจเธอเต้นแรงเต็มไปด้วยความสับสน ผู้หญิงมารดายิ้มทั้งน้ำตา ดวงตาเธอปิดลงช้าๆ ร่างกายทรุดนอนลงกับเสื่ออีกครั้ง เจ้าของร้านตกใจ เขารีบตะโกนเรียก อย่าเพิ่งหลับตา ทนอีกหน่อย เสียงเขาสั่นรัว มือเขากุมมือผู้หญิงคนนั้นแน่น น้ำตาร่วงไม่หยุด ผู้หญิงกระซิบแผ่ว ฉันไม่ไหวแล้ว แต่ฉันดีใจที่คุณเห็นลูก ดวงตาเธอสั่นไหวครั้งสุดท้าย เด็กหญิงร้องไห้เสียงดัง เธอกอดแม่แน่น เสียงสะอื้นสะเตือนใจทุกคน เจ้าของร้านกัดฟันแน่น หัวใจเขาแตกสลาย แต่ภายในยังเต็มไปด้วยความรู้สึกผิด เขาสูดหายใจลึก ดวงตาแดงก่ำ ก่อนตัดสินใจเด็ดขาด เขาอุ้มเด็กหญิงขึ้น ตั้งแต่นี้ไปลุงจะไม่ปล่อยหนูอีก เสียงเขาหนักแน่นเต็มด้วยน้ำตา เด็กหญิงซบหน้ากับไหล่ น้ำตายังไม่หยุดไหล แต่ในอกเริ่มมีประกายความอบอุ่น แสงแดดอ่อนสาดลงมาทางช่องสังกะสี เงามืดค่อยๆถูกแทนที่ด้วยแสงสว่าง ราวกับฟ้ากำลังเริ่มต้นใหม่ ชายเจ้าของร้านก้าวออกจากมุมมืด อุ้มเด็กหญิงแนบอก หัวใจเต้นแรงด้วยพันธะใหม่ที่ไม่อาจหันหลัง เสียงรถบนถนนดังขึ้นอีกครั้ง ผู้คนหันมามองด้วยความสงสัย แต่ไม่มีใครรู้ความจริงที่กำลังเปิดเผย เจ้าของร้านเดินต่อ น้ำตายังไหลไม่หยุด แต่ในอกกลับเต็มไปด้วยคำสัญญาที่ไม่อาจแตกสลาย และทันใดนั้น เสียงเล็กๆกระซิบข้างหูเขา พ่ออย่าทิ้งหนูนะ เขากอดแน่นยิ่งกว่าเดิม เสียงตอบกลับสั่นแต่มั่นคง ไม่มีวัน ไม่มีอีกแล้ว เจ้าของร้านก้าวเดินอย่างหนักแน่น เด็กหญิงซบไหล่ร่างเล็กสั่นสะท้าน น้ำตายังเอ่อคลอแต่แฝงด้วยความอบอุ่น เขาเดินผ่านผู้คนในตลาด สายตาหลายคู่จับจ้องมาที่ทั้งสอง เสียงกระซิบดังตามหลัง เด็กขอทานนั่นทำไมลุงเจ้าของร้านอุ้มไป หรือว่าเป็นญาติกัน แต่เขาไม่สนใจสายตาใคร หัวใจเขามีเพียงเด็กหญิงในอ้อมแขน เสียงสะอื้นของลูกสั่นสะเทือนทุกอนูความรู้สึก ความผิดในอดีตตามหลอกหลอนอย่างโหดร้าย เมื่อถึงร้าน พนักงานและลูกค้ามองด้วยความตกใจ ทุกคนเงียบงันราวกับเวลาแข็งตัว เจ้าของร้านวางเด็กหญิงลงบนเก้าอี้ เขาเอามือเช็ดน้ำตาบนแก้มเล็ก จากนี้คือบ้านของหนู เด็กหญิงมองตาโต หัวใจยังสั่นกลัวว่าจะถูกทิ้ง ริมฝีปากสั่นถามเบาๆ หนูจะต้องกลับไปนอนตรงนั้นอีกไหม คำพูดแทงลึกในใจเจ้าของร้าน เขากอดลูกอีกครั้ง ไม่ต้องกลับไปแล้ว เสียงเขาหนักแน่นเหมือนคำสาบาน พ่อจะดูแลหนูเอง ลูกค้าที่นั่งกินข้าวต่างซุบซิบ บางคนยกโทรศัพท์ขึ้นถ่ายภาพ แต่ชายเจ้าของร้านไม่สนใจสิ่งใด เขาสั่งพนักงานหาข้าวให้เด็กหญิงทันที จานข้าวร้อนวางตรงหน้า ไอน้ำลอยขึ้นพร้อมกลิ่นหอม เด็กหญิงจ้องข้าวด้วยตาเปล่งประกาย มือเล็กสั่นยกช้อนขึ้น น้ำตาไหลขณะตักคำแรก เธอเคี้ยวช้าๆ ราวกับไม่อยากให้ความสุขนี้หมดไป รสชาติที่เธอรอคอยมานาน เจ้าของร้านยืนนิ่ง น้ำตาเขายังคงซึมที่หางตา หัวใจอัดแน่นด้วยความรู้สึกหลากหลาย แต่แล้วเสียงหนึ่งดังขึ้นจากหน้าร้าน เสียงชายแก่ตะโกนลั่น เด็กคนนั้นไม่ใช่ของคุณ ทั้งร้านหันไปมอง ชายแก่ในชุดโทรมยืนถือไม้เท้า ดวงตาแข็งกร้าวจับจ้องไปยังเด็กหญิง เด็กหญิงสะดุ้ง เธอก้มหน้าทันที มือสั่นทำช้อนตกกระทบโต๊ะดังกราว เจ้าของร้านก้าวออกไปยืนขวาง คุณพูดอะไร เขาถามเสียงเข้ม ดวงตาเต็มไปด้วยความไม่พอใจ ชายแก่หัวเราะหึ่ๆ หนูคนนี้เป็นหลานฉัน แม่ของเธอหนีออกจากบ้านไปพร้อมความลับ บรรยากาศในร้านตึงเครียด ลูกค้าหยุดกินและจ้องมอง เสียงหัวใจเจ้าของร้านเต้นถี่ ความลับอะไร เขาถามเสียงต่ำ ชายแก่ยกมือสั่นชี้ไปที่เด็กหญิง เลือดในกายเธอไม่ใช่ของคุณ เด็กหญิงตัวสั่น น้ำตาไหลพราก เธอส่ายหัวอย่างแรง ไม่จริง แม่บอกว่าพ่อคือคุณ เสียงเล็กสั่นเครือ หัวใจเธอเหมือนถูกฉีกออก เจ้าของร้านหันมามองลูก ดวงตาสั่นไหวเต็มไปด้วยความลังเล ความจริงเริ่มสั่นคลอนในใจ ชายแก่พูดต่อ แม่ของหนูปิดบังความจริงไว้ เพื่อให้หนูไม่เกลียดพ่อแท้ๆที่ทอดทิ้ง เสียงเขาดังก้องในร้าน เด็กหญิงร้องไห้หนัก มือปิดหูไม่อยากฟัง เสียงสะอื้นก้องกังวาน เจ้าของร้านทรุดนั่งลงข้างเธอ เขากอดร่างเล็กแน่น ไม่ว่าอย่างไรหนูก็เป็นลูกพ่อ ชายแก่หัวเราะเย้ย เลือดไม่โกหก สักวันหนูจะรู้ความจริง บรรยากาศตึงเครียดจนหายใจยาก พนักงานในร้านมองด้วยสายตาหวาดหวั่น ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ เด็กหญิงสะอื้นสถาน เธอกระซิบเสียงเบา พ่ออย่าปล่อยมือหนูนะ เจ้าของร้านจับมือเธอแน่น น้ำตาเขาไหลอีกครั้ง พ่อไม่ปล่อยแน่นอน แต่ในใจลึกๆ คำพูดของชายแก่ยังดังก้องไม่หยุด ความจริงกำลังรอวันเปิดเผย ชายแก่หมุนตัวเดินจากไป ทิ้งไว้เพียงบรรยากาศอึมครึม และความสับสนในหัวใจทุกคน เจ้าของร้านกอดเด็กหญิงอีกครั้ง เขาเอ่ยเสียงหนัก ไม่ว่าใครจะพูดอะไรพ่อก็เลือกหนู เด็กหญิงเงยหน้าทั้งน้ำตา ริมฝีปากยกยิ้มเล็กน้อย หัวใจเธอเต้นแรงด้วยความอบอุ่น แต่แล้วเสียงโทรศัพท์ของเจ้าของร้านดังขึ้น เขารับสายด้วยความงุนงง ปลายสายพูดด้วยเสียงร้อนรน มีคนกำลังตามหาหนูน้อยที่หายไป คำพูดนั้นทำให้หัวใจเขาหยุดเต้นชั่วขณะ เด็กหญิงมองขึ้นมาด้วยดวงตาตกใจ เจ้าของร้านกำโทรศัพท์แน่น เหงื่อซึมเต็มหน้าผาก ในใจเต็มไปด้วยคำถามใหม่ ใครกันแน่คือความจริงของเด็กหญิงคนนี้ เจ้าของร้านมือสั่น โทรศัพท์แนบหู หัวใจเต้นแรงจนแทบแตก ปลายสายยังพูดต่อ เด็กหญิงหายไปตั้งแต่เมื่อวาน ครอบครัวกำลังตาหา เขามองเด็กหญิงตรงหน้า เธอนั่งกอดเข่าน้ำตาคลอ สายตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว หนู เขาเอ่ยเสียงสั่น หนูมีใครตาหาหรือเปล่า เด็กหญิงส่ายหัวแรง หนูมีแค่แม่ เสียงเธอแผ่วเบา ไม่มีใครอยากตามหาเรา คำพูดนั้นบาดลึก แต่เสียงปลายสายยังไม่หยุด ที่บ้านยืนยันชัดว่าเด็กชื่อเดียวกัน เจ้าของร้านเม้มปาก เขาไม่รู้จะเชื่ออะไร ความจริงเหมือนเงามืดไล่ตาม เด็กหญิงกอดแขนเขาแน่น พ่ออย่าให้ใครพาหนูไป เสียงสั่นสะท้านกรีดหัวใจ เขากอดตอบ ไม่มีใครพรากหนูไปได้ แม้ใจยังเต็มด้วยความลังเล ทันใดนั้นเสียงเคาะประตูร้านดัง ลูกค้าทุกคนหันไป ชายสองคนในชุดสูทยืนอยู่ สายตาคมเข้มกวาดมองทั่วร้าน หนึ่งในนั้นถือรูปถ่าย เขายกขึ้นให้ทุกคนเห็น มีใครเจอเด็กผู้หญิงในรูปนี้หรือไม่ ภาพนั้นคือเด็กหญิงตรงหน้า ทุกคนในร้านอึ้งเงียบ เด็กหญิงตัวสั่น เธอซุกหน้ากับอกเจ้าของร้าน เสียงสะอื้นดังแผ่ว เจ้าของร้านกัดฟัน เขาไม่พูดอะไร เพียงโอบกอดลูกแน่นขึ้น ชายชุดสูทยื่นรูปตรงหน้าเขา คุณเห็นเด็กคนนี้หรือไม่ น้ำเสียงเย็นเยียบ เขาสบตาคมกริบ หัวใจเต้นแรงเหมือนจะระเบิด แต่ปากตอบออกมาเสียงหนักแน่น ไม่เห็น ทั้งร้านเงียบกริบ เด็กหญิงเงยหน้าขึ้นทั้งน้ำตา ชายชุดสูทจ้องตาเขา แววสงสัยชัดเจน แต่ไม่มีหลักฐาน พวกเขามองไปรอบร้าน แล้วค่อยๆเดินจากไป เสียงประตูปิดดังปัง บรรยากาศตึงเครียดแตกสลาย ลูกค้ากระซิบซุบซิบ แต่ไม่มีใครกล้าเอ่ยคำถาม เจ้าของร้านหันมาหาเด็กหญิง ทำไมพวกเขาต้องตามหาหนู เสียงเขาสั่นด้วยความคับข้องใจ เด็กหญิงน้ำตาไหล เธอส่ายหัวช้าๆ หนูไม่รู้ หนูรู้แค่ว่าแม่บอกให้เชื่อคุณ คำพูดนั้นบีบหัวใจเขา เขาจับมือเล็กแน่น พ่อจะไม่ปล่อยให้ใครทำร้ายหนู คืนนั้นร้านปิดเงียบ เจ้าของร้านพาเด็กหญิงไปนอนในห้องเล็กด้านหลัง ไฟสลัวส่องลงบนใบหน้าที่หลับทั้งน้ำตา เขานั่งมองอยู่นาน ความคิดสับสนวนเวียนไม่หยุด คำพูดชายแก่และชายชุดสูทก้องในหัว ลูกจริงหรือไม่ ทำไมใครๆถึงตาหาเธอ หรือว่ามีบางอย่างที่แม่ของเด็กปิดบัง เสียงฝนตกกระทบหลังคา ลมพัดเย็นเข้ามาในห้อง เขาหลับตากุมขมับแน่น จนเสียงฝีเท้าเบาดังขึ้นนอกประตู เขาชะงักทันที หัวใจเต้นถี่แรง ประตูค่อยๆถูกดันเปิด เงาร่างสูงยืนอยู่ในความมืด สายตาเย็นเฉียบมองเข้ามา เจ้าของร้านรีบลุกขึ้น ใครเสียงเขาดังสะท้อน เด็กหญิงสะดุ้งตื่นทันที ร่างนั้นก้าวเข้ามา เผยให้เห็นใบหน้าชัด ชายหนุ่มหน้าคมดวงตาแข็งกร้าว เธอคือของฉัน เสียงหนักแน่นจนทุกคำสั่น เด็กคนนั้นคือลูกฉัน เด็กหญิงเบิกตากว้าง เธอส่ายหัวแรง ไม่พ่อคือเขา เธอวิ่งเข้ากอดเจ้าของร้าน เสียงสะอื้นสะเตือนใจ พ่ออย่าปล่อยหนูไป เจ้าของร้านยืนขึงตาแข็ง หัวใจสั่นไหวแต่ยังมั่นคง เขาจ้องชายปริศนาตรงหน้า คุณพูดแบบนั้นได้ยังไง เสียงเขาหนักแน่น คุณมีหลักฐานอะไร ชายหนุ่มล้วงกระเป๋า หยิบภาพถ่ายเก่าออกมา ในภาพคือแม่ของเด็กหญิงยืนคู่กับเขา นี่คือหลักฐาน เสียงเขาเย็นเฉียบ และฉันจะเอาลูกคืนมา เจ้าของร้านกัดฟัน ภาพในมือเขาสั่นเล็กน้อย ความจริงเริ่มถาโถมเหมือนพายุ เด็กหญิงร้องไห้เสียงดัง เธอกอดเขาแน่นยิ่งกว่าเดิม พ่อช่วยหนูด้วย หัวใจเจ้าของร้านแตกสลาย น้ำตาไหลพราก เขาตัดสินใจแน่วแน่ ต่อให้คุณมีหลักฐาน เสียงเขาดังสะท้อนห้อง หนูก็เป็นลูกของฉันแล้ว ชายหนุ่มขบกราม สายตาแข็งกร้าว บรรยากาศรอบตัวตึงเครียดราวระเบิดเวลา เสียงฟ้าผ่าดังสนั่น ไฟในห้องกระพริบ เด็กหญิงตัวสั่นในอ้อมกอด และในวินาทีนั้น เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง ข้อความสั้นปรากฏบนหน้าจอ ความจริงทั้งหมดอยู่ที่โรงพยาบาลเก่า เจ้าของร้านเงยหน้า สายตาเต็มไปด้วยความลังเล เขารู้ว่านี่คือทางเดียวที่จะไขความลับ ชายหนุ่มมองเขา ไปพิสูจน์กันเถอะ เสียงเย็นเยียบแต่หนักแน่น เด็กหญิงร้องไห้ พ่ออย่าทิ้งหนู เสียงสะอื้นก้องสะเตือนใจ เจ้าของร้านก้มลง เช็ดน้ำตาบนแก้มเล็ก พ่อจะพาไปด้วยกัน ทั้งสามสายตาประสาน ความจริงกำลังรออยู่เบื้องหน้า ความลับที่อาจทำลายทุกอย่าง และคืนฝนตกนั้น พวกเขาก้าวออกจากร้าน มุ่งหน้าไปยังโรงพยาบาลเก่าในเงามืด ฝนยังคงโปรยปราย ท้องฟ้ามืดครึม เสียงฟ้าผ่าดังก้องสะท้อนรอบเมือง เจ้าของร้านอุ้มเด็กหญิง ชายหนุ่มเดินเคียงข้าง ทั้งสองต่างเงียบงัน ถนนลื่นเปียก แสงไฟถนนส่องสะท้อนน้ำขัง ราวกับทางเดินสู่ความลับที่ถูกซ่อน ในที่สุด โรงพยาบาลเก่าก็ปรากฏตรงหน้า เงามืดปกคลุมอาคารร้างที่เสื่อมโทรม ประตูเหล็กขึ้นสนิมส่งเสียงดังเอียด เมื่อถูกผลักออก กลิ่นอับชื้นตลบไปทั่ว เด็กหญิงกอดอกแน่น เธอซบไหล่เจ้าของร้าน ดวงตากลมโตเต็มไปด้วยความกลัว ไฟฉายส่องไปตามทางเดิน ผนังลอกคราบเผยให้เห็นร่องรอยอดีต เสียงหยดน้ำดังติ่งๆในความเงียบ ทั้งสามเดินเข้าไปลึกขึ้น เสียงก้าวเท้าสะท้อนก้อง ราวกับมีใครตามหลัง จนกระทั่งพวกเขาหยุดที่ห้องเก่า ป้ายสนิมเขียนว่าเวชระเบียน ประตูเปิดแง้มราวกับเชิญชวน ชายหนุ่มผลักเข้าไป ตู้เหล็กเรียงรายเต็มฝุ่นหนา แฟ้มเอกสารกองสูงเหมือนภูเขาเล็ก เขาคว้าห่อหนึ่งออกมา ปัดฝุ่นแรงจนควันกระจาย ชื่อผู้หญิงบนแฟ้มทำให้ทั้งคู่ชะงัก ชื่อแม่ของเด็กหญิงปรากฏชัด หัวใจเจ้าของร้านเต้นแรง เขารีบเปิดแฟ้มทันที ข้างในคือผลตรวจเก่า และภาพอัลตราซาวด์เมื่อหลายปีก่อน เอกสารระบุชัดว่าบิดาไม่ทราบ เด็กหญิงเงยหน้ามองทั้งสอง น้ำตาคลอ เสียงสั่นสะท้านถามเบาๆ แล้วหนูเป็นลูกของใครกันแน่ บรรยากาศเงียบงัน สายตาทั้งสองชายสับสน หัวใจต่างสั่นไหว ทันใดนั้นอีกแฟ้มร่วงลงจากชั้น เปิดออกเองราวกับโชคชะตา เอกสารข้างในเผยความจริงที่ซ่อน รายงาน ดี เอ็น เอ เก่าถูกเย็บแน่น ชื่อชายในผลตรวจทำให้ทั้งคู่ชะงัก เพราะไม่ใช่ใครเลยที่ยืนอยู่ตรงนี้ ชื่อในเอกสารคือชายแก่ที่เคยปรากฏตัว ผู้ที่อ้างว่าเป็นตาแท้ๆ เขาไม่เคยพูดความจริงทั้งหมด เจ้าของร้านอึ้ง ชายหนุ่มนิ่งงัน เด็กหญิงตัวสั่น เธอถามเสียงสั่น หมายความว่าตาคือพ่อแท้ๆของหนูเหรอ คำถามนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดกลางใจ เจ้าของร้านทรุดนั่ง ชายหนุ่มกำมือแน่น ทุกอย่างกลับตาลปัตร แต่เอกสารยังมีอีกหน้า ตัวอักษรจางเผยประโยคสำคัญ ผู้ปกครองตามกฎหมาย เจ้าของร้าน ดวงตาเขาเบิกกว้าง น้ำตาเอ่อจนพร่า นี่คือสิ่งที่แม่ของเด็กหญิงเลือกไว้ แม่ตั้งใจแล้ว เสียงเขาสั่นพร่า แม่เลือกให้หนูเป็นลูกพ่อ เด็กหญิงน้ำตาไหล เธอกอดเขาแน่น หัวใจเล็กๆเต้นแรงด้วยความอบอุ่น ชายหนุ่มที่อ้างเป็นพ่อแท้ๆ ยืนนิ่งเงียบ สายตาเต็มไปด้วยความแพ้พ่าย เขาก้าวถอยหลัง ปล่อยให้ความจริงปิดประตูใส่เขา เสียงฝีเท้าลดเลือนหายไปในความมืด เจ้าของร้านกอดลูกไว้ พ่อไม่ใช่เลือดเนื้อ แต่พ่อคือหัวใจ เสียงหนักแน่นก้องในห้องร้าง เด็กหญิงสะอื้นเบาๆ เธอยกมือเล็กเช็ดน้ำตา หนูเชื่อพ่อ ฝนข้างนอกยังตกไม่หยุด แต่ในอกกลับอบอุ่น ราวกับแสงตะวันเริ่มส่อง ทั้งสองเดินออกจากโรงพยาบาลเก่า ก้าวผ่านความมืด พร้อมพันธะใหม่ที่ไม่มีใครพรากได้ เสียงฟ้าค่อยๆเงียบ เม็ดฝนเบาลง ท้องฟ้าเริ่มเปิดทางให้แสงรุ่งอรุณ แสงแรกของวันสาดลงบนใบหน้า พ่อกับลูกยิ้มทั้งน้ำตา ความจริงเจ็บปวดกลายเป็นพลังใหม่ เจ้าของร้านก้มลงถามเบาๆ พร้อมไหมที่จะเริ่มต้นใหม่ เด็กหญิงพยักหน้าแน่น สองมือจับกันแน่น ก้าวแรกสู่อาทิตย์ใหม่ บทพิสูจน์ว่าความรักเหนือกว่าความจริงใดๆ เสียงหัวใจทั้งคู่เต้นไปพร้อมกัน ไม่ใช่สายเลือดที่ผูกพัน แต่เป็นความรักที่เลือกกันและกัน และเรื่องราวจบลง ไม่ด้วยการแยกจาก แต่ด้วยการกอดแน่นที่ไม่มีวันคลาย